นะครับ ที วี Thailand เพิ่งออกไปนะครับ ที วี Thailand ตัวนี้ก็เป็นน้องของเพื่อนที่รู้จักอีกคนนึง ตอนนี้ดังนะครับ ติด top อะไรสักอย่างจำไม่ได้ คือเป็นไม่รู้ไปดูด feed มาจากไหนอะแต่มีรายการย้อนหลังแล้วก็เปิดกดเข้าไปแล้วแค่เปิด YouTube อะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย แต่คือมันโดนไง คนแบบอยากดูรายการย้อนหลังหายาก เวลาเข้า YouTube เนี้ยหายาก หาแล้วแบบมีเต็มไปหมด อันนี้เขาสรุปมาแล้วว่ารายการนี้รายการนี้นะครับ ย้อนหลังวันนี้เท่าไหร่ เข้าไปก็เปิด YouTube คนนี้แปะโฆษณาได้ล่าสุดที่เคยถามประมาณเดือนที่แล้ว ไม่ถึงเดือน ได้ห้าดอลลาร์ต่อวัน เขามีงานประจำนะครับ ห้าดอลลาร์นี่คือเอาไปทำอะไรก็ได้เลยต่อวัน สบายนะครับ ก็เป็นเป็นอีกเคสหนึ่งก็ใครไม่รู้จักก็ไปโหลดช่วยเขาก็ได้ <laughs> แต่ว่าใช้ใช้งานได้ work คือมันมันง่ายแต่ว่ามันโดนใจเขาไม่รู้ทำไมไม่เคยมีใครคิดทำเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งของผมเองมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับ เริ่มจากคืนเดียวนะครับ คืนเดียวจริงๆ ตอนที่ Google บอกว่า Android สามารถมี Virtual Keyboard ได้แล้ว คือตอนแรกเนี่ย Android เนี่ยต้องมีคีย์บอร์ดแบบเป็น Physical คือเป็นเครื่องสไลด์ครับ เครื่องรุ่นแรกของ Android คือ จี วัน ต้องสไลด์คีย์บอร์ดออกมาแล้วกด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 นะครับ เป็นปุ่มจริงๆ คราวนี้มีอยู่วันหนึ่ง Google ปล่อย เอ พี ไอ คีย์บอร์ดออกมาให้สามารถจิ้มในหน้าจอได้นะครับ พี่ก็เลยจัดการทำเสร็จเลยคืนเดียว จะมีคนบอกว่า เฮ้ย เก่งจังแม่งคืนเดียวทำเสร็จแล้วปล่อยเลยนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ มันมี example ที่เป็นคีย์บอร์ด เป็นภาษาอังกฤษอยู่ พี่ก็แค่ไปแก้ layout ไม่ยากเลย <laughs> แก้ layout แล้วก็เพิ่ม Shift อะไรนิดหน่อยว่า Shift แล้วเป็นภาษานู่นนี่เนี่ยนะครับ แล้วก็พอทำเสร็จเนี่ย ก็บอกพี่หนูเนยใครใครเคยว่าเข้าเว็บดอยแซนบ้างครับ เคยไหมครับใช้ได้อ่าดีครับดี <laughs> นะครับ ก็บอกพี่เฮ้ยพี่คีย์บอร์ดเสร็จแล้วนะครับ พี่เขาก็เฮ้ยงั้นเอาขึ้นดอยแซนเลยไหมอะไรเงี้ยเราก็เอาขึ้นไปเลยผมพี่ก็ไม่สนใจอะไรก็คือปล่อยฟรีไปนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าจริงๆทำมาตอนนั้นเนี่ยไม่ได้กะดังหรืออะไรนะครับ มีปัญหาว่าเข้าเว็บภาษาไทยกับส่ง เอส เอ็ม เอส ไม่ได้เดือดร้อนครับ แล้วแล้วคือมีตังค์ซื้อเครื่องเครื่องเดียวไง อีกเครื่องที่เป็นภาษาไทยเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อไง ต้องใช้ Android อย่างเดียวก็เลยทำคีย์บอร์ดออกมาเสร็จปล่อยเข้าไป bug กระจายตอนนี้ก็ยัง bug กระจายเพราะไม่ได้แก้เลยนะครับเพราะทำคืนเดียว ก็มี bug อยู่เต็มเลยแต่ว่าก็มีคนโหลดเยอะจริงๆเข้าใจว่าคนโหลดเยอะเพราะว่า Layout มันเป็นคีย์บอร์ดเหมือนคอมนะครับมันไม่ต้องมันชินอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ปล่อยฟรีแล้วได้อะไร ก็ได้ชื่อเสียงได้โอกาสจนจนสามารถตั้งบริษัทแล้วก็มีโปรไฟล์มาเป็นเนี่ยครับเป็นวิทยากรหรือมา train อะไรได้ อันนี้คือคือต้องต้องยกความดีความชอบให้ไอ้เจ้าตัวนี้เลย แล้วก็คนอื่นๆที่ให้โอกาสนะครับ แต่ มีคนได้ตังค์จากคีย์บอร์ดนะครับ รู้ไหมใคร ไม่รู้จริงเหรอ ซื้อเครื่องมาแล้วแล้วคีย์บอร์ดลงเองเปล่า มันมีคนที่ไม่รู้นะครับว่าเราแจกฟรีอยู่ใน Android Market มาบุญครองเอาไปขายนะครับ สี่ร้อย ไอคีย์บอร์ดเนี่ย ไอคนที่ซื้อเครื่องใหม่ก็จะถามว่าลงคีย์บอร์ดไหม สี่ร้อย เพราะว่าตอนดอยแซน meeting เนี่ยครั้งแรกเนี่ย มีนะครับคนมาบอกว่าเฮ้ยผมขอบคุณมากเลยที่คุณทำคีย์บอร์ดมาเนี่ยผมไปอุดหนุนแล้วนะ อุดหนุนเลยวะ <laughs> อุดหนุนเลยวะบอกเนี่ยไปซื้อมามาบุญครองสี่ร้อยนะครับโอ้โหแบบผมเสียดายเลยน่าจะขายด้วย <laughs> ขอสิบคนพอสี่พันก็พอแล้วทำคืนเดียวนะครับ อ่านี่เป็นเป็น ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับ กับโลกของ Developer ตอนนี้นะครับ ไม่มีคำว่าบริษัทใหญ่บริษัทเล็กหรือว่านักศึกษาหรือว่าเอกชนแล้วนะครับ คือทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันในโลกของ Android Market นะครับ ขอให้มีไอเดียนะครับที่สำคัญที่สุดคือไอเดียนะครับแล้วค่อยมาหาก็ได้ว่าตอนพัฒนาเนี่ยทำยังไง ถ้าไอเดียเราโอเคเนี่ย ถูกใจคนทั่วโลกเนี่ย รวยรวยได้สบายหรือว่าอาจจะเป็นโอกาสเป็นโปรไฟล์ของตัวเองที่จะ เอ่อทำให้เราได้งานดีๆในอนาคตนะครับ ก็ลองลองคิดกันดูนะครับ ทีนี้ตะกี้พูดถึงแต่เรื่อง Android อยู่ใน Ecosystem ของ Android คือเป็น Android Market นะครับ ทีนี้เราลองมาดูทางอื่นกันบ้างในการทำเงินจาก Android นะครับ อันแรก Android Market นะครับ มีเพิ่มอีกอันหนึ่งชื่อว่า In-App Purchase นะครับ ก็คือเคยเล่นเกมแล้วให้เล่นฟรีสองด่าน พอด่านที่สามต้องจ่ายตังค์ เคยไหมครับ อ่ามันเรียกว่า In-App Purchase มี เอ พี ไอ ตัวนี้ ใครคิดเกมหรือว่าแอปเจ๋งๆได้แล้วล่อให้เขาอยากซื้อได้เนี่ย ก็ลองดูนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง แอป Printer Print ผ่าน Network สั่ง Print จากเครื่อง Android เนี่ยมีนะครับ สมมุติว่ามี driver ไว้สิบรุ่นอย่างเงี้ย แล้วให้เขาไปลองใช้ นะครับ แล้วบังเอิญว่าเขาต้องไปใช้กับปรินเตอร์อีกรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมี in-app purchase ว่าถ้าคุณอยากได้ปรินเตอร์รุ่นหนึ่งจ่ายมาห้าดอลลาร์อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะได้ตังค์เป็นวิธีการหาเงินอีกแบบหนึ่ง ซึ่งน่าจะ work กว่าการขายแอป เพราะว่า เอ่อเหมือนกับคนมันอยากลองเล่นก่อนอะนะครับ ทีนี้อีกทางหนึ่งนะครับ คือการเอา Android เนี่ยไป integrate กับ องค์กรหรือว่าระบบที่เขามีอยู่แล้วนะครับ เอาไปรวมเลยนะครับ เอ่อ อย่างเช่นนะครับ นี่เคยทำมาแต่ว่าไม่ได้เป็น Android ของบุญถาวรอย่างเงี้ย ระบบเอ่อสแกน คือปกติบุญถาวรเนี่ยเวลาเราไปซื้อกระเบื้องสมมุตินะครับ ที่รัชดาเนี่ยบุญถาวรเอออยู่แถวนี้ไกลนะ เวลาไปซื้อกระเบื้องเนี่ย พนักงานเซลล์เนี่ยก็ต้องจด ใช่ไหมครับ จดว่าเฮ้ยเอารหัสอะไรนะครับ จดเสร็จเอาเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปที่แคชเชียร์เขาไม่รู้เรียกอะไรนะ ที่แคชเชียร์แล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยต้องการเนี้ยแคชเชียร์ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยสต็อกหมดไม่มีของหรือว่าอาจจะคีย์เข้าไปมีของก็จ่ายตังค์กันนะครับ ทีนี้ บุญถาวรเขาก็หัวก้าวหน้าพอสมควรเขาก็บอกว่าเขาอยากมีตัวสแกนบาร์โค้ดที่ไปสแกนตาม shelf สินค้านะครับ แต่ไม่อยากลงทุนเยอะนึกออกไหมครับ คือถ้าเป็นเครื่อง handheld ที่สแกนบาร์โค้ดได้เนี่ยสี่ห้าหมื่นนะครับ ไอของ inventory system เนี่ยสี่ห้าหมื่นทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเป็นมือถือได้ไหมนะครับ เราก็มาจัดการนะครับ มือถือมีกล้องนะครับ เอาภาพมา image processing ได้ได้บาร์โค้ดมานะครับ ยิงเข้าระบบ เอส เอ พี ของเขานะครับ แล้วก็ตัดสต็อกนะครับ แล้วก็เช็คว่าสต็อกมีหรือเปล่าอ่าแต่ว่าของบุญถาวรเนี่ยเป็น BlackBerry นะครับ ไม่ใช่ Android เพราะบังเอิญว่าเจ้าของเขาชอบ BlackBerry นะครับ ก็ <laughs> ยังไม่ได้ทำ Android แต่ว่าก็เป็นแนวคิดได้ว่าการหาเงินจาก Android เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Market แต่ว่าถ้าเรารู้จักใครหรือมี Connection เนี่ยเราไปเสนอเขาได้ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมทำ training เนี่ยไป training ตามบริษัทเนี่ยมีบริษัทหลายบริษัทที่กำลัง move จาก Windows Mobile นะครับมาเป็น Android เพราะว่าเครื่อง handheld ที่บอกว่า สี่ห้าหมื่นนะครับที่สแกนบาร์โค้ดได้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับรันอยู่บน Windows Mobile คราวนี้ตอนนี้ Windows Mobile เนี่ยหมายถึงไม่ใช่ Windows Phone เจ็ด นะครับ Windows Mobile หกจุดศูนย์ นะครับเมื่อก่อนนะครับไอตัว โอ ทู Atom อะไรพวกนี้นึกออกไหมครับอ่าตัวนั้นเนี่ยมันเริ่มไม่มี device แล้วนะครับแถมแพงด้วยนะครับ สิ่งที่เขา move มาเนี่ยเขา move มา Android หมดเลย ผมเข้าไป train เนี่ยคือพยายามจะโฟกัสให้เขา transfer จากแอปที่อยู่ใน Windows Phone เนี่ยมาเป็น Android แล้วก็มาทำพวก Messenger นะครับ พวก Inventory System นะครับ อย่างเช่น บริษัทประกันที่ใช้ พี ดี เอ เครื่องใหญ่ๆของ Windows ครับ ตอนนี้มีบริษัทหลายบริษัทที่พยายามเข้าไปเสนอบริษัทประกันเพื่อให้เขาเปลี่ยนมาเป็น Android นะครับ แล้วก็เหมือนกับเก็บข้อมูลถ่ายรูปอะไรพวกนี้ซึ่งมันคล่องตัวกว่า เพราะว่า device ในตลาดมีเยอะ ราคาไม่แพง เวลา Android เปลี่ยนเวอร์ชันแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่จะ backward compatible นะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นนะครับของ Android นะครับ เด่นจริงๆ คือถูกสำหรับเอกชนเนี่ยเรื่องถูกคือเรื่องสำคัญของเขา Android สี่ห้าพัน มี จี พี เอส ยังมีเลยนึกออกไหมครับ ต่อมานะครับ ก็ตามสไตล์บริษัทซอฟต์แวร์ไทยก็คือ Custom Made ลูกค้าอยากได้อะไร ก็สั่งมาเราทำให้หมดนะครับ ตอนนี้ที่รับมาเนี่ย iPhone ยังเยอะที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็น Android นะครับ ก็แต่ความรู้สึกคือ Android กำลังตีตื้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้าเกิดอยู่ปี สอง ปี สามเนี่ยจบมาเนี่ย Android อาจจะ อาจจะเยอะกว่า iPhone คือปัญหามันอยู่ที่ว่าในเมืองไทยเนี่ย คนที่ซื้อ Android ไปเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันคือ Android นึกออกไหมครับ อย่างกลับไปที่บ้านเนี่ยน้า ถือแท็บเล็ตเลย แล้วก็แฟนก็ มือถืออีกเครื่องหนึ่งเป็น Android สองคนเลยนะ แล้วก็ไปบอก เฮ้ยทำไมซื้อ Android น้าก็งงอะไรวะ Android <laughs> คือคือซื้อมาคือคือไม่ทราบนะครับว่าเป็น Android คราวนี้เนี่ยพอไม่ทราบเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่า Android เนี่ยมี Market นะครับต่อเน็ตแล้วสามารถทำอะไรได้เยอะ ประเด็นคือว่ายอดขายมันเยอะ แต่ว่าถ้าเราทำแอปไปเนี่ยคนใช้มันอาจจะไม่เยอะเท่ากับยอดขายมือถือ เพราะคนที่ใช้ Android ไม่เป็นสาวกเหมือนคนใช้ iPhone นึกออกไหมครับ iPhone มันมากับแพ็กเกจเน็ตเลยครับ แพ็กเกจ Wi-Fi สามจี อะไรก็ว่าไปทำให้คนมันใช้ใช้ฟีเจอร์ของเครื่องเต็มที่ แต่ Android เนี่ยตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ แต่คิดว่าคงอีกไม่นานครับ มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า กระแสตลาดมันมาทางนี้นะครับ นะครับ อีกอีกประเภทหนึ่งคือไอตัว Custom Made เนี่ยงานที่เยอะเนี่ยก็คือเป็นงานแนว ทำ Marketing อย่างเช่น มีหนังออกมาเรื่องนึงเนี่ยบาง บางครั้งเนี่ยนะครับ เขา ทำแอปมาหนึ่งแอปเลย เพื่อโปรโมทหนังให้แบรนด์เขาดูดีนะครับ ขอเรียกว่า one time application แล้วกันนะครับ จะมีแอปอย่างนี้เยอะบางทีทำ ซี เอส อาร์ ขององค์กรนะครับ อย่างเช่นน้ำท่วม น้ำท่วมปุ๊บออกโปรแกรมชื่อไทยฟัดมา แล้วก็ไป feed ทวิตเตอร์ ของคนที่ชาร์ปไทยฟัดทั้งหมดมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ เป็น ซี เอส อาร์ ของบริษัท หรือว่าขององค์กรนะครับ ซึ่งก็ก็โอเค เพราะ Android ถ้าพัฒนาแบบลวกๆเนี่ยทำแอปขึ้นมาลวกๆเนี่ยวันเดียวก็เสร็จนะครับ ก็ก็เหมาะเหมาะดีถ้าไปทำ iPhone อาจจะทำ ห้าหก วันเงี้ยก็ไม่คุ้มกันนะครับทำ ซี เอส อาร์ ใช้ Android ทำก็โอเค work อยู่นะครับ ทีนี้ เรื่องที่ฮอต มากๆนะครับใน mobile ไม่ใช่แค่ Android นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หาตังค์ได้ก็คือทำ product ขึ้นมา แล้วไปเรียก service ของเรานะครับ ปล่อยให้ใช้ฟรีไปก่อน หลังจากนั้น ค่อยเก็บตังค์ที่ service หรือปล่อยให้ใช้ฟรีแล้วให้คนมาลงโฆษณา นึกออกไหมครับ รู้จัก Foursquare ไหมครับ ใครเล่นบ้าง ไม่เล่นเลยเหรอแล้วใช้ Android ไม่เล่นเหรอ เล่นน้อยมากนะครับ พูดไงดี Foursquare เหมือนกับไปเช็คอินนะครับ รู้จักป่ะเอ้ยใช้ Facebook เช็คอินไหมเคยใช้ป่ะ ไม่เคยอีก เช็คอินคือเป็นการบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน แล้วมันก็จะแชร์ไปให้เพื่อนเรารู้นะครับ ตอนแรกก็ anti เหมือนกัน แล้วจะทำจะเช็คอินทำไมวะ ไปบอกทำไมว่าเราอยู่ไหนนะครับ แต่ว่าพอลองเล่นไปพักหนึ่งเฮ้ยมันมีแต้มเหรอเราตอนนี้อยู่อันดับที่ห้านะ แพ้คนนั้นอยู่ชนะคนนี้นะครับ เริ่มมันครับ เริ่มแบบเช็คทั่วเลย อยู่ตรงนี้นะครับ เช็คลาดเช็คไปทุกคณะอะไรเงี้ย คะแนนขึ้น <laughs> นะครับ แล้วเขาได้อะไรนะครับ เขาก็ได้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วเขายิงโฆษณาหรือว่าแคมเปญโปรโมชั่นเนี่ยลงมาเขาได้ตังค์จากฝั่ง ฝั่งคนที่จะมาลงโฆษณา นะครับ อันนี้คือ location base ซึ่งมีเต็มไปหมดเลยมี Foursquare Gowalla Facebook นะครับ Twitter อะไรอีกอะ หลายตัวหลายตัวนะครับ ตอนนี้ location base ตัว social network นะครับ ก็จริงๆก็รวมๆกันอะพวกนี้คือทำอะไรต้องแชร์ขึ้น Facebook พอแชร์แล้วใน Facebook ก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราใช้แอปนี้ของบริษัทนี้ ทำอันนี้ นะครับ ก็จะเหมือนกับ คนที่เห็นก็จะเข้ามาเล่นด้วยอย่าง Foursquare อย่างเงี้ย บอกตามตรงว่าเล่นเล่นช้านะครับ พี่เล่นช้าคือ เพื่อนผู้หญิงที่ไม่ได้อยู่ในไอทีที่ใช้ บี บี อะครับ มาเล่นก่อนพี่อีกอะคือพี่อยู่ในวงการ Foursquare ไม่เห็นอยากเล่นเลย แต่มันโดน force ด้วยคนรอบตัว ที่ไม่ได้อยู่ในวงการไอทีเพราะพี่ก็เลยไปถามว่าเฮ้ยแล้วไปรู้จักได้ไงวะทำไมเล่น Foursquare มันก็บอกว่าก็เห็นอีกคนนึงเล่น Facebook แล้วเช็คอินเลยจะทำตาม <laughs> สุดท้ายคนก็เล่นกันเต็มนะครับ คนที่มีมือถือแล้วต่อเน็ตได้ก็เล่นกันเต็ม นะครับ อีกตัวหนึ่งคือเดี๋ยวจะบอก research นิดนึงในเมืองไทยเนี่ย คนที่ search Google นะครับ keyword ประเภทที่คนไทย search เยอะที่สุดเนี่ย คือเรื่องอะไรรู้ไหมครับ มีใครทายถูกมั้งให้ทาย เอ่อหนึ่ง เอาอะไรดีหนึ่งเรื่องเที่ยว สองเรื่องกิน สาม สามเรื่องการเมืองอ่ะ มี มีใครทายใครทายหนึ่งยกมือหน่อย มีไหม หนึ่งเรื่องเที่ยว มีปะ มีนะสองเรื่องกิน สามการเมือง แสดงว่าส่วนใหญ่ทายถูก <laughs> คือเรื่องกินนะครับ เรื่องกินเยอะสุด เมืองไทยเนี่ย ทีนี้เนี่ย วันนี้สามารถ innovation มาเนี่ย ก็ลองคิดเอาเองแล้วกันของของสามารถเนี่ยเรื่องท่องเที่ยวแต่เที่ยวกับกินเนี่ยจริง ๆ แล้วมัน มันรวมกันได้นะครับ ก็ลองลอง create ไอเดียดูว่า เราจะทำอะไรส่งดีนะครับ หรือยังไงนะครับ จริงๆ ตอนนี้product บริษัทพี่ก็มีเรื่องกินอยู่ตัวหนึ่งกำลัง ใกล้เสร็จแล้วคุยกับ Workpoint คือแทนที่เราจะไปเช็คอินตามที่ต่างๆนะครับ เราไปบอกเลยว่าเราไปร้านนี้แล้วเรากินอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ไปร้านนี้ต้องกินราดหน้านะครับ